ไป มากเลย
โอเคนั่นแหละ
มาก มากเล่นๆไปงั้นแหละ
เดี๋ยวนะ จะมีคนไหลรถมาอีกนะ
ถ้ามีก็คงคนนั้นต้องเป็นเราพี่
<chuckles>
<laughs> เราจะไม่ยอมให้คนอื่นได้ช็อตเท่ๆไปนะ
นึกถึงวันแรกๆที่เล่นนะเดียเนาะ
<laughs> โอ้โห
อย่างเครียดเลย
ให้ตายขนาดวิกเตอร์แต่งเต็มยังคุมปืนไม่อยู่เลย
<chuckles> อะไรนะ เพื่อนเพื่อนวิ่งมาตรงๆเลย
เพื่อนยืนนิ่งๆยิงไม่โดนอ่ะ
ยิงถูกนัดเดียว แล้วเพื่อนก็เอากระทะเคาะหัว
<laughs>
<chuckles>
ใช่ไหมผมเล่นไอ้นี่พักครั้งแรกนะเล่นพอเล่นจบเกมแรกปุ๊บก็หยุดไปสัก4-5 เดือนเลย
<chuckles> โอ้โห คนโดดเยอะมากอะ
เราไปด้วยไหมล่ะ
จะเปลี่ยนแผนหน่อยไหม
เอ
ดูตอนกลางร่มก็ได้พี่ กลางร่มมาซีดูซิใครจะไปไกลๆเหมือนเราบ้าง ไม่มี
รถเลยเหรอวะก็มีคัน
ซ้ายซ้าย
ไปหนึ่งสองสามสี่หนึ่งตี้กับอีกหนึ่งคนเหรอ
ไอ้ตี้กับคนนั้นน่าจะไปโกดังมากกว่าไปตู้
แย่งรถ
อ่ะแย่งรถเหรอ
ไม่นะ
ไป
อย่านะ <laughs> เกมที่แล้วเราทำกรรม
ได้พี่มันได้นะ
เอาจริงดิ
เกมที่แล้วเราทำกรรมเอาไว้ <laughs> อย่านะ
<chuckles>
<laughs> เฮ้ยนัด
มอไซค์
ตายหานั่นน่ะ
อย่านะ
นัดมันมาแล้วมันขับมาแล้ว
ไม่นะ
มันไปแล้ว <chuckles>
โอ้ย
มอไซค์ว่ะ
เฮ้ยมันจอด
จอดเอามอไซค์กู
มันจอดให้เพื่อนเอามอไซค์
แล้วมันก็ขับมาที่เรา
เออ
ไม่มัน
ใช่มันไป
ไอ้
มันขับมาที่เรา
ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้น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 มันจะขับมาที่เราหรือว่ามันจะเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวซ้าย
มันต้องเลี้ยวซ้ายส่วน มันน่าจะเลี้ยวซ้าย พวกนี้ส่วนใหญ่เลี้ยวซ้ายเพราะว่าตรงนั้นมาฟาร์มง่ายกว่า
อ่าตรงนี้โกเอฟ
อ้าว
สัมปทาน เดี๋ยวผมไปข้างหน้าอีกหน่อย
อะไรอ่ะ
โอเคก็ถือว่ามันก็จะมาหาเราเร็วๆเลยแหละ
โอ้ยมันชนผมตาย
เอ้าไม่นะ
เอ้าเฮีย
รู้สึกมันเหลืออยู่คนหนึ่งเมื่อกี้
ได้ไงวะมีรถไหมเนี่ย
ฮะ
แถวนี้
มี
แบกว่ะมันแบกผมขึ้นรถว่ะ
มีรถไหม ฮะ
มันเอามาส่งเปล่า
ไม่รู้
มันจำได้มันจำได้หรือเปล่า
เอ้าพี่มันแบกผมขึ้นที่นั่งของคนขับพี่มาเร็วมาช่วยหน่อยเร็ว
ฮะ หาปืนเร็วหาปืน
เร็ว
ได้ปืนแล้ว
จอดไม่ได้ด้วย
มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน
ควายเลยเหี้ยดูดิ
มันอยู่ที่คนไงเพื่อนเราไงอยู่ที่นั่นเร็วเร็วเร็วขับไปขับไป
เฮ้ย เข้ามาเข้ามาเร็ว
ฮะติดอาวุธก่อน ไม่มีอาวุธ
มันไม่มีอาวุธเลยยิงมันมันขึ้นมอไซค์แล้วมันขึ้นมอไซค์แล้ว
ไม่มีอาวุธด้วย
ไอ้สัส เดี๋ยวมึงเจอกู มีคนมาอีกว่ะ โอ้ยเหี้ยมีปืนมาด้วย มีมั้ยน่ะ เหมือนฟักปืนมาเลยเมื่อกี้
มันขึ้นมันมอไซค์อะไรมอไซค์สามใช่ไหม
ใช่ อ่ะ ลงมาช่วย
มอไซค์สามใช่ไหมของมันอ่ะ
มอไซค์หนึ่งมอไซค์หนึ่งมันขี่ไปแล้วเท่ากับตอนนี้ในเมืองมีสองตี้แล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยแม่งมีนี่ตรงนี้ตรงนี้
ใช่ใช่มีสองตี้ระวังนะ ในเมืองมีสองตี้ตอนนี้ เหี้ยแล้วตี้ที่มานี่เต็มด้วย
เอ้า
หายากก่อนแล้ว
พี่ไม่ไปเหรอ
โอเค ถึงแล้วเหรอ โอเค
มันขึ้นเขาไปทางนู้นแล้ว
ถ้ามันเข้ามาบ้านนี้กูตายแน่เลย
มีรถอยู่นะตรงนั้น
ไอเวร
เกือบได้ใช้บลูชิพแล้วไหมล่ะ
ปืนด้วย
เกือบได้ใช้บูชิปแล้วไหมล่ะ
รถใครอยู่หลังบ้านวะ
นั่นแหละรถมันนั่นแหละ
ผมก็อยาก ผมไม่ค่อยอยากใช้บลูชิพเท่าไหร่อ่ะ แต่ตึกตรงนี้มีรถมาละไปอีกตึกดีกว่า
จะถอนไหม
ไม่ถอนก็ได้
ตรงไหนมันจอดตรงไหนเบียร์
มันไปแล้ว
นี่ไงไปฝั่งนู้นฝั่งนู้น
<laughs> มันไปแล้วปัก
ใช่มันไปฝั่งนู้นไงมันไปแล้วมันไปฝั่งนู้น
ล่าสุดได้ยินเสียงรถอยู่แถวนี้
คือมันไม่น่า
เฮ้ยเนี่ยยังได้ยินเสียงรถอยู่เลย
ใช่ ล่าสุด
อยู่บนเขา
วนๆอยู่แถวหลังหมู่บ้านละ
เออ ออกมา
<laughs>
<laughs> เหมือนจะเกลียดเหมือนจะโกรธนะ
หัวแตกหมวกหลุดเลยสัตว์ออกมาอีกรอบไหม นี่ไงนี่ไง
เรียบร้อย
เอ้ยบวกหมดเลยเหรอ
สัตว์น็อกไปแล้ว
ดาว
ไปไปไปบวกบวก
บวกอะไรอ่ะ มีตั้งกี่ตัวตรงนั้นอ่ะ
โอ้อะไรมันอยู่ไหนอะมาให้หน่อยดิ
พิมพ์ได้ปะวะทำเป็นห้าวพิมพ์ให้หน่อยดิ นี่ก็ใส่ดำไอ้สัตว์
มันพิมพ์ไม่ได้
แม่ง
อยู่ไหนมันอยู่ตรงไหนโอเค
สี่ เนี่ยนายม้าเขียวไง
ภาคเกี่ยวอ่ะ
เออ เห็นแล้ว
อ๋อตรงข้ามมานะ
เห็นแล้วกูเห็นอีกตัวนึงแล้วอยู่งี้อีกตัวหนึ่ง ใช่
ทางนั้นยิงเพลินเลย
มานี่ดิ
<laughs>
แม่งชนกูไอ้เวร
เอาใช่ตัวที่ชนด้วยเหรอ
ไม่รู้ได้หมด
<laughs> ไม่รู้ มาอยู่แถวเดียวกันก็รับกรรมไป
ไม่รู้ยิงก่อน <laughs>
มาเลย ไม่ฟาร์มลูกกูยิงกูลากมันอยู่อย่างเงี้ยอยู่ไหนออกมาสิ
น่าจะโมโห
ไม่รู้
เวร
จริง <laughs>
ไม่รู้ใครก่อเรื่อง แต่มีคนรับกรรมแน่ๆ
ไอ้เหี้ยมันพาผมขึ้นรถจะไปฆ่าตอนมีปืนอะคิดดูดิพี่ไอ้เวร แล้วเสือกโง่ไงพาผมขึ้นมาใช่ไหม
เออ
แต่เสือกพาขึ้นตรงคนขับผมก็ขึ้นมาตรงคนขับแล้วมันก็ขึ้นรถไม่ได้
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ใจคอ ใจคอโคตรโหดเหี้ยมอ่ะ
ใจคอโหดเหี้ยมมากเลยนะ
<laughs> พาไปฆ่า
อืมแม่ง
พาไปฆ่าแต่ฆ่าไม่ได้
ผม อืม
จะพาไปฆ่าแต่ดันเอาขึ้นผิดที่พาไปนั่งที่คนขับ
<chuckles>
อุบาทจัดเลย
ควายในควายจริง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขายังไม่ยอมอ่ะ
ฮะยังอยู่อีกเหรอ
เขายังยิงอยู่
ไอ้จะเอาอะ
เจอเป๋าอันนี้ว่ะ เป๋าวิทยุว่ะเฮ้ยเป๋า3อยู่งี้นะ2ใบเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอช็อต double โดน
ๆโดนโดน ไหนขอดูโดนโดนไปวิ่งให้ดูหน่อยดิมันอยู่ไหน
เราดูของเพื่อนได้เหรอวะพี่
ไม่คือเพื่อน mark ให้ได้ไงว่าประตูอยู่ไหน
ฮันแน่ปิดประตูซะด้วย
อันโดรนนะ
เปิดประตูปิดประตู
ที่ไหนวะ
หน้าผมเลยห่างกันไม่เกิน5 เมตร
เออวงเปลี่ยนวงเปลี่ยน
ใช่เหรอ
ใช่
เข้าวงก่อนไหม
เดียถอย เดียถอย
แป๊บหนึ่งขอยิงดากมันเล่นกัน
<laughs>
ดาว
อ๋อ
เรียบร้อย
<laughs> เอ๊ะตายซะมึงอะ เอ้า
ใช้คำว่าอะไรดี
ล่วง
ใช้คำว่าอะไรดีเดียวโง่ไหลก็ตายแล้ว
มันมาอยู่ตึกที่ผมฟาร์มเสร็จแล้วอะ
อ๋อ
เฮ้ยมี โอเค
ตึกข้างๆเลยตึกข้างๆผมเลย แล้วมีเสียงรถขับออกไป
มีเก็บเสียงไอ้นั้นไหม
โอ้ย
เสียงบ้านแรกเลยพี่
อ้าว
เดีย
บ้านไหนวะ
เดียอยู่ไหน
เดียจะตายแล้วเดียจะตายแล้ว
เดียอยู่ไหน มันอยู่ไหนเดีย
มันอยู่ตึกข้างผม
ไปแล้วเข้าวงดีกว่า ถึงจะเอามันบอกได้
ข้างผมนี่คือประชิดเลยเหรอ
ใช่ ตอนนี้ผมเริ่มถอยออกมาแล้ว ผมหาจุดฮิวก่อนไม่มีจุดฮิวเลย น่าจะ2ตัวเพราะเมื่อกี้ยิงดาวแล้วมันกระโดดลงให้เพื่อนดึง
ถอยก่อนถอยก่อนวงมา
ยิงใครอะ ถอยได้เปล่า
ถอยได้ครับถอยมาแล้ว อะดรีนาลีนจัดไป1เข็ม
มาเร็วขับมาเร็ว
โอเคไปพี่เชา ผมออกมาได้ละ
ที่มอไซค์อยู่อย่างงี้เนี่ย
ไม่
พี่ไปเอารถก่อน
มาใส่กู
มันไม่ได้อยู่สองคนเดียว
มันอยู่กี่คน
มันอยู่ครบตี้เลย
ว้าย ผมไปเปิดอะไรเอาไว้เมื่อกี้
ไม่รู้
ขึ้นมาคนนึง
พี่บ้านเนี้ยมีเก็บเสียงด้วย
ไปรับพี่เชาเลยพี่เชาอยู่หลังไปรับพี่เชาเลย
เราขึ้นมา
กำลังไป
ขึ้น
<laughs> มันทำไมไม่ขึ้นนะ
โอเค ไป
ไปบ้านหลังเล็กๆไหม
ไหนวะหลังเล็ก
หลัง หลังไหนเล็ก
หรือจะไปบ้านที่ห่างไกลคนหน่อย
ไม่รู้ว่าไปหลังไหนอ่ะ
เดือ ว้าว
ไปหลัง
ไงเฮ้ยมีนักโดดร่มด้วยนะ
นี้
มีนักโดดร่มด้วย
ใช่ใช่มันมีเครื่องบินมาเห็นปะล่ะ
อุ๊
กลางวงเลยก็ได้ทั้งนั้น
อุ้ย
<chuckles>
ชาวเราต้องเข้าไปต่อวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีคนยิง
อุ้ย
โอ้ยบนเขา
เอาเลย
แย่ละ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 
ชาวบนเขา ชาวชุบฝั่งนี้ได้
โอ้ย345 345
โดนโดนหัวโดนหัว เจอกูไอ้เวร
กำลังชุบ
ไว้เนี่ยมึงไหมใช่มึงไหม
ไม่ใช่มึงไหม
แขนฝังหุ่นสุดๆ
หนีว่ะหนีว่ะ หนีไปไหนวะ
แต่ว่าไอ้สัตว์
<laughs> ไปละขับขึ้นเขาหายไปละ
กูน็อก
นี่อีกคันหนึ่งอีกคันนี้ผ่านข้างบ้านเลยเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมมันสองมีรถสองคันได้ไงวะ ทัวร์จีนปะเนี่ย เฮ้ย
เอ็ม เอ็ม
มันจอดที่เดียวกัน
ฮะ
อ้าว
ห้าคนห้าหกคนอ่ะ
อ้าว
อ่า
เดี๋ยว
อ้าวตัวจีน
ไม่ใช่แล้วอย่างนี้
ทัวร์จีนแน่เลยเหี้ย
ไอ้พวกนี้สู่ห้องมาเจอกันเองแท้
ทัวร์จีน ใจโหดเหี้ยมขนาดนี้เลยวะ
ขึ้นรถขึ้นรถเจ้า
ฮะ ฮะ โอเค
ไปไหนวะ
ๆนั่นนะ
นั่นไงมันโดนแล้ว
นู่นไง
เอาไงเราอะจอดแถวนี้แหละ
เราต้องงัด 4 ต่อ
เล่นหลังแม่งเลยพี่
8 อะถ้างั้นอะสรุปแล้ว
เล่นหลังเล่นหลังมันเลย
เออ
เราเจอตี้แปดเหรอ
ใช่เราเจอที่8
มันงงเชื่อผมดิไอ้เหี้ยมึงปะเนี่ยมึงปะเนี่ยไฟจะถามกันมันน็อกแล้ว
ใช่เพราะชื่อมันไม่ขึ้นไง
จอดเลย
ยังไงเอาไง
ดูดิมันอยู่ไหนวะ
ตรงนี้แหละ
เล่นหลังมันเล่นหลังมัน
ตรงไหนมันอยู่ไหน
ดูบ้านแป๊บนึง
เอ้ย รถมาหลังรถมาหลัง
ไปมีรถมา
รถมาหลังรอรับเลย ใกล้เดี๋ยว ใกล้อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย วงเหลือน้อยวงจบบนแน่ อยู่ไหน คนขับอยู่ไหนเหี้ย
มึงอยู่ไหนกัน
ผมวิ่งดูให้
<laughs> เหี้ยแก๊สวังหุ่น
<laughs> อุ้ยยังขับรถวนกันอยู่อ่ะ
ไม่ทัวร์จีนนั่นแหละ ไม่มีว่ะ
ได้
ผมว่ามันไปบ้านนี้
ทัวร์จีน
แต่ระหว่างทางไปอ่ะมันเจอคนเราเช็คหลังเลยก็ได้
ระหว่างเรา200 เมตรแล้วก็ไปเล่นเนินนี้ได้
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
รอก่อนเดี๋ยวรอวงพี่ไล่หลังไล่หลังไล่หลังไป
ไม่เห็น
อืม
เฮ้ย เราใช้ double โดรนกันดีกว่า ไหนพี่เชาขึ้นแล้วผมขึ้นบ้าง
กดยังไงนะ
กดเลข6ครับแล้วก็ คลิกซ้าย
ติดตั้งอุปกรณ์แล้วไงต่อเอาทำไมมันเก็บกล่องวะกดเล็ก
อุ้ย
โอ้อยู่บ้านนี้นี่หว่า
ติดตั้งอุปกรณ์ก่อนนะเลือกก่อนนะเออ แล้วทำไมไม่นอน แล้วทำไมไม่นอน
ไม่ถึงใครอ่ะ
หมายถึงนัด
มันไปไกลไหม
อ่ะผมนอน
พอละ 200 เมตร
บ้านที่มาร์คมีนะอยู่บนเขา
ดูเฉย
นัดที่มา
mark 3เอ้ย mark เบอร์2
เฮ้ยกดออกไงอ่ะ
คลิกซ้ายครับ แต่เอาโดรนมาเก็บด้วยนะเอาโดรนเข้ามาใกล้ตัวเก็บด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยว
คลิกซ้าย
ไปจุดต่อไปจะไม่มีโดรนใช้
ละ เชี่ยวงลงมาหาเรา
เฮ้ยมีรถ
เอารถเข้าวงก่อนเอารถเข้าวงก่อน
โอเคพี่เชาขับรถอยู่
เนี่ยเราหาเล่นเนินนี้เลยเฮ้ยเนินนี้ไม่ได้นะหลังยิงฟรีเลยต้องเนินนี้ต้องเนินซ้ายเอ้ยเนินขวาก่อนนะ เนินนี้ โอ้แรงกระแทกทั้งนั้นเลยนี่เล่นเนินหน้าได้อยู่
mark สองมานะ mark สองต้องเข้าทางเรา
อุ้ยสีโฟ
แล้วเรากดอะไรไปที่โดดอีกอะ
กดหก
กดเลข6แล้วก็คลิกซ้ายเหมือนเดิม ตอนนี้
ต้องยืนเหรอ
mark 2นี่เกิด C4 ถล่มกันอยู่
นะไปหาที่อยู่กำบังไหมไปที่แบบ นู่นอะหินอะไม่ใช่
ไม่ ไอเวทโดนทำไมมันแบบปิ๊ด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 
อ๋อโดนบินเกินระยะ วงจะบีบอีก 5 วิ
ผมนั่งดิ <laughs>
รู้สึกว่าเราจะสนุกกับโดรนกันนะ
อุบาทมากเลย
ใช่ผมรู้สึกเพลินมากเลยการที่มีโดรนให้เล่น
อ่ะตรงนี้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 
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเหี้ยกดออกไงวะ
เอาโดรนบินกลับเลย
อุ้ยอยู่เต็มตี้เลยหินบังอยู่ไหมผมโอเคผมนอนอยู่ข้างหินอยู่ได้
ไหนวะอ๋อ
เดี๋ยวตูดแตกแล้วผมบอกเลย มาดูตัวเองก่อน
เฮ้ยรถมา
<laughs>
ประมาณไหน
อ๋อไม่ใช่โดนไอ้สัตว์
เฮ้ยหลังหลังหลังระวังรถมาหลังรถมาหลังหนึ่งคันแน่ๆเลย
หลังไหน
หลังเรานี่แหละ
เอ้ยแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้วมาทางนี้
255 255 255
จอดหลังเนินมันจอดหลังเนิน
จอดนะจอดจอดมันจอดนะ
จอดหลังเนินก็สวยสิ
เก็บโดนเคลียร์พื้นที่ก่อน
ใครมีระเบิดบ้าง
ไม่มี
ระเบิดอะไร
ระเบิดนาปาล์มอะ
ปลาไม่มีว่ะ
C4
<laughs> มันอยู่หลังเนินนะระวังนะมันเห็นเรานะตอนเนี้ย
ต้นไม้ล่าง
ตรงไหนเอ่ยตรงไหนเอ่ย
หลังต้นไม้หลังต้นไม้คนเดียว
คนเดียวหลังต้นไม้โอเค cover อยู่ครับ แค่โผล่ออกมา
จบ
โอ้โห
ตายแล้วตายเลยตายเลย
โคตรเจ๋ง
มึงรู้ไหมว่ากูโกรธ
ตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้น
ตรงไหน
ตรง mark
ตรงมาร์คฟ้าใช่ไหม
ใช่ มันเห็นเราแล้วแต่มันไม่ยิง
รู้ไหม เก่ งนี้เขาใช้โดรนเป็นหลัก โอ้ย
อุ้ย
ใครยิงผม นัดเมื่อกี้เหมือนพวกเดียวกันเลย
กูนี่แหละ
มันโดนแต่มันไม่ตาย
เออซ้าย
เฮ้ย
ซ้ายเข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้าขอบวง
หัวบนหัว บนหัวบนหัว
เฮือผมตายเลย
เจอละอยู่นี่หลังต้นไม้
ล้างแค้นให้ผมด้วย แล้วก็ในศพผมมีคูณ8เผื่อใครอยากได้
ไอตัวปึบๆนั่นอยู่ไหนวะ อ๋อเห็นแล้ว
มีอีก
พี่เชา
เห็นแล้วโอ๊ย
ตัวอุ้ย
โอ้โหมีอีกตัว
มีซ้ายอีกตัวหนึ่ง
โอ้โห
บนเลยข้างบนเลยดำ
ต้นไม้ต้นนั้นแหละ ในศพผมมีคูณ8นะหยิบได้
ไอ้สัตว์
แค่คูณสี่ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ใช่ไหม
โอ้โหขา โอ้ยระเบิด BZ ก็มา
ตัวนี้ไม่โดดไว้อ่ะ
ตรงนู้น ตรงนู้นตัวหนึ่งระวัง
มอบอยู่ ขวาเพลินเลย
นั่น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 
เฮ้ยอยู่ใกล้ตัวหนึ่ง เม็ดตัวเนี้ย3 เม็ดแล้ว ตายไหมใกล้อ่ะ
ไม่โดนนะ
ไม่
ไอ้เหี้ยเติร์ดแม่งไม่ดีอย่างเงี้ย
อุ้ยซ้าย
โอ๊ยใกล้เลยไอ้สัตว์
นั่นแหละตัวใกล้
ต้องกด V แล้ว
<laughs> โอ้โห
เหี้ย
ไม่ทันละ ยอมตาย เรียบร้อยเหลือ2 คน
อื้อฮือ อะไรมันจะตึงขนาดนั้น
โอ้โห
สอง
3
ขวาสองขวาสาม กำลังจะเข้าวงหนึ่ง ยิงได้ตัวที่กำลังจะเข้าวงใกล้สุดขวามือ
ไอ้เหี้ยไม่โดนเลยสักเม็ด
ขวามือ
หายาก่อนนะใจเย็น
ดาว
<laughs> ลูกกระสุนจะหมด
<laughs>
กล่องนี้มีแต่ลูก7
กูกินจนยาหมดเลย
เจ็ดเหี้ยอะไรไม่โดนเนี่ย
<laughs> ยาจะหมดแล้ว
ยา ปั๊มยาปั๊มยา
<laughs> ไม่ทัน
อ๋อไม่ทันเลยเหี้ย
ไม่ทันแล้วไม่ทัน
ปั๊มยา
ทัน
ลืมดูสัตว์
สุดยอด เออ
เนี่ย ผมแปลกว่าเวลาผมเอียงของผมยิงไม่โดนเป็นห่า